โรงเรียนวัฒนานคร สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2499 มีเนื้อที่ทั้งหมด 57 ไร่ 125 ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวน 53 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 1,881 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 128 คน อักษรย่อ วน หมายถึง วัฒนานคร สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองดำ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เป็นดนตรี มีคุณธรรม คติพจน์ของโรงเรียนคือ เกียรติ วินัย กล้าหาญ ยุติธรรม คติธรรมของโรงเรียนคือ สัทธโม สัพเพมิ ธัมมจาริโน ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ปัจจุบันบริหารงานโดย นายจิรศักดิ์ศรีทองคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัฒนานคร นางจิรวรรณหัตถกิจ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ด้านอาคารสถานที่ มีอาคารเรียนที่ใช้ในการเรียนการสอนจำนวน 6 หลัง อาคารประกอบจำนวน 8 หลัง ห้องน้ำห้องส้วมจำนวน 6 หลัง มีสนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามเซปักตะกร้อ สนามเปตอง สนามวอลเลย์บอล และสนามเทเบิลเทนนิส โรงเรียนวัฒนานครดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา โดยใช้กระบวนการบริหารวงจรคุณภาพ PDCA ดำเนินการจัดการเรียนการสอนและบริหารจัดการ สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในโรงเรียน สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยสรุปได้ดังนี้ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน พัฒนาความสามารถในการอ่าน การคิด การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยบูรณาการร่วมกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้ปัญหาเป็นฐาน การใช้วิจัยเป็นฐาน การทำโครงงาน การสืบค้นด้วยตนเอง และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาที่จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การจัดกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพระยะสั้นให้กับนักเรียน บุคลากรครูและบุคคลโดยทั่วไป นำนักเรียนเข้าร่วมการประชุมแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมนำเสนอผลงานเวทีศักยภาพครู นักเรียน ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างนวัตกรรม และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง แด่ท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำนักเรียนนางรำและนักเรียนแตรวงของโรงเรียนวัฒนานคร สนับสนุนกิจกรรมของบุคลากรทางการศึกษาและชุมชน จัดอบรมโครงการการเรียนรู้ด้านแพทย์ฉุกเฉินสำหรับนักเรียน มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตสระแก้ว เข้าแนะแนวการศึกษาต่อให้กับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษาและกิจกรรมวันคริสต์มาส จัดโครงการให้ความรู้ดำเนินการกับเยาวชนโดยรอบพื้นที่กองบิน 3 เพื่อให้ความรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่เยาวชน จัดทำโครงการสร้างจิตสำนึก เพื่อเป็นการปลูกฝังเยาวชนให้มีความเคารพรักเทิดทูน ปกป้อง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นำนักเรียนรับมอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นำนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ ร่วมแสดงพิธีวันยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในเหลืองดำเกมประจำปี 2564 จัดค่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วยค่ายลูกเสือเนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือวิสามัญ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และนักศึกษาวิชาทหาร นำนักเรียนเข้าร่วมการแสดงศิลปวัฒนธรรมและดนตรี งานสืบสานวัฒนธรรม และงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมอบรมโครงการเด็กและเยาวชน รู้เท่าทันภัยการค้ามนุษย์ออนไลน์ จัดกิจกรรมพิธีปัจฉิมนิเทศ และมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 รับรายงานตัวนักเรียนและประชุมผู้ปกครองนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษแบบเข้ม และห้องเรียนพิเศษ ส่งเสริมความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์แบบเข้ม จากกิจกรรมดังกล่าวที่กล่าวมา เพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และงานกิจกรรมอื่น ๆทำให้เกิดการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้เป็นไปตามเกณฑ์ มีความรู้ความสามารถที่จำเป็นตามหลักสูตร และส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน เกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของงาน และเป็นแนวทางในการค้นคว้าของตนเองในการศึกษาต่อ กระบวนการบริหารและการจัดการ จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ระบุไว้ว่า การจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยครูมืออาชีพ ภายใต้แหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบร่วมกับชุมชน เป็นวิสัยทัศน์ที่ได้มาจากการร่วมคิดวิเคราะห์ ร่วมกับครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อตั้งเป็นเป้าหมายให้โรงเรียนมีคุณภาพ มีการแบ่งโครงสร้างงานบริหาร เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินงาน มีการวางแผนพัฒนาบุคลากร ให้มีโอกาสพัฒนาตนเอง มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ เช่น ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรยื่นประเมินเพื่อให้มี หรือเลื่อนวิทยาฐานะระดับชำนาญการพิเศษและเชี่ยวชาญ จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุปผลการดำเนินงาน และนำเสนอแนวทางการพัฒนาโรงเรียน ร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสระแก้ว จัดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพให้กับครู บุคลากรและสมาชิกสหกรณ์ รับการประเมินตามโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2564 ครูและบุคลากรร่วมกันจัดทำขนม เพื่อส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ คณะผู้บริหารและตัวแทนครู เข้าร่วมฟังการตรวจเยี่ยมจากโครงการ TTK Patching โรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนา มหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ รับการนิเทศติดตามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนกระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะ ผู้อำนวยการและคณะครูเข้าร่วมการประชุมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนกระบวนการการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ที่สอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะ ตัวแทนครูเข้าร่วมอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับจังหวัด หลักสูตรการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ จิตอาสาพระราชทาน ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมเป็นเกียรติในงานแสดงมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว นำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้ารับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิต้านทานเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดการประชุมเพื่อรับการตรวจสอบ กลั่นกรองข้อมูล ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะของบุคลากรครู นำคณะผู้บริหารและครู ถวายปัจจัยสมทบกองกฐินสามัคคี ณ วัดทุ่งเจริญ หนองผำวนาวาส วัดนครธรรม และวัดมุจรินทาราม โนนจิก ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอวัฒนานคร ตรวจ ATK ให้กับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้จำหน่ายอาหาร และชมรมขับขี่รถรับส่งนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน รับตรวจเยี่ยมจากอำเภอวัฒนานคร ในการดำเนินการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในวันเปิดภาคเรียน ร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดสระแก้ว จัดงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า จัดพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสดุดี มอบโล่รางวัลและเกียรติบัตร แก่ผู้กำกับลูกเสือสายบริหารและครูผู้สอน ผู้บริหารและตัวแทนครูร่วมพิธีบวงสรวง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2564 ร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2564 จัดอบรมโครงการการเรียนรู้ด้านการแพทย์ฉุกเฉินสำหรับนักเรียน โรงเรียนวัฒนานคร ปีการศึกษา 2564 EMS School ผู้บริหารและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เข้าร่วมการอบรมโครงการสร้างสำนึกพลเมือง โดยสถาบันพระปกเกล้า จัดพิธีลงนามความร่วมมือ ระหว่างบริษัท CPALL จำกัดมหาชน เพื่อเปิดห้องเรียนแผนการเรียนรู้ธุรกิจค้าปลีก ร่วมกับกองบิน 3 จัดโครงการให้ความรู้ดำเนินการกับเยาวชน โดยรอบพื้นที่บน3เพื่อให้ความรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่เยาวชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จัดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการและคณะครูออกแนะแนวการศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอวัฒนานคร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัฒนานคร สนับสนุนปรับปรุงทาสี และตีเส้นทางม้าลาย บริเวณถนนหน้าโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยให้กับนักเรียน ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์จัดอบรมวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม พัฒนาครูด้วยกระบวนการ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการสอนสำหรับครูผู้สอนในพื้นที่ ร่วมจัดนิทรรศการแสดงผลงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center นอกจากการพัฒนาบุคลากรแล้ว ได้มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสะอาดเรียบร้อย สวยงามและปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนการสอน เช่น ปรับปรุงพื้นผิวถนนบริเวณลานจอดรถยนต์ ด้านหลังอาคารเฉลิมพระเกียรติ เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเกิดความสวยงามร่มรื่น และเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนสำหรับนักเรียน เทศบาลตำบลวัฒนานคร ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน กองบิน 3 สนับสนุนบุคลากร ร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ได้รับการสนับสนุนรถน้ำจากเทศบาลตำบลวัฒนานคร และเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรวัฒนานคร กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง โดยเริ่มจากกระบวนการการพัฒนาหลักสูตร คิดวิเคราะห์ หลักสูตร ตลอดจนการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรจัดหาสื่อการสอนที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ มีแหล่งเรียนรู้บริการนักเรียนอย่างทั่วถึง เช่น ห้องสมุดโรงเรียน ศูนย์สเต็มและหุ่นยนต์ ศูนย์การเรียนรู้ห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้กระบวนการจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการสอนที่เน้นกระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การทำวิจัยในชั้นเรียน การวางแผนในการแก้ปัญหาของผู้เรียน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ เช่น ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการนิเทศการสอนของบุคลากรครูในทุกภาคเรียน ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดหาสื่อ วัสดุอุปกรณ์ที่สนับสนุนต่อการเรียนการสอน ครูสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกภาคเรียน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ร่วมกับกระบวนการ PLC จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมเสริม เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรองรับมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2564 ด้านผู้บริหารและครู ผู้อำนวยการได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2564 ผู้อำนวยการผ่านการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนการสอน ยุคปกติใหม่ มุมมองของผู้บริหาร นักวิชาการและครู ผู้อำนวยการเป็นคณะกรรมการการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด บุคลากรครูจำนวน 8 ท่าน ได้รับรางวัลครูดีเด่น ประจำปี 2564 ครูอรวรรณศรีดี และครูสุรางคณาไมเอี่ยม ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด TTK Patching และรางวัลชุดนวัตกรรมในดวงใจ จากผลคะแนนโหวต การประกวดชุดนวัตกรรมต้นแบบ Teacher to Kids ตามโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ครูธีรพลยิ้มย่อง เป็นวิทยากรอบรมหลักสูตร การประกอบอาหารไทยให้กับแม่บ้าน และกำลังพลของกองพันทหารราบที่ 2 และเป็นวิทยากรในโครงการการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระแก้ว จำกัด รุ่นที่ 3 และ 4 ครูสุภาพรจีบเกาะ และครูจิตรพรคุ้มไผ่ ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้นในระดับครูเชี่ยวชาญ ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยระดับชาติ ในการเข้าร่วมการแข่งขันค่ายวิทยาศาสตร์จรวดประดิษฐ์ครั้งที่ 10 จากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ นักเรียนได้รับรางวัล วัฒนธรรมวินิต ในฐานะเป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดบทกลอนเทิดพระคุณของแม่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว ทีม WN STEM ได้รับรางวัล EGAT Special Award จากผลงานระบบการป้องกันไฟป่า ในการประกวดนักเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ และนวัตกรรุ่นเยาว์จัดโดยศูนย์ n e c t e c h ทีม WN eSport ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขัน Go City สระแก้ว School Cup 2021 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทองแดงรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี ในการแข่งขันกีฬาเปตอง ชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 และอันดับ 2 การแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีหญิง และรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย รายการชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่น Teen Age การประกวด To be Number One Teen Dance Style สระแก้ว Championship 2022 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลชมเชย จากการแข่งขัน Thailand Green Math Contest 2021 ออนไลน์ ระดับประเทศ ในหัวข้อการออกแบบระบบฉีดวัคซีน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลชมเชยจากการแข่งขัน World Green Math Contest 2021 ออนไลน์ ระดับนานาชาติ ภายใต้หัวข้อ Industrial 4.0 อุตสาหกรรมอัจฉริยะ 4.0 นายเสกสรรจันเพนเข้ารับรางวัล วัฒนคุณาธรผู้ทำประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทเด็กและเยาวชน จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดโมเดล การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ Strong จิตพอเพียงด้านทุจริต จากสำนักงานปปช ประจำจังหวัดสระแก้ว และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การแข่งขันกีฬาฟุตซอลโนแอลคัพระดับโซนภาคตะวันออก โรงเรียนวัฒนานครยังคงมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนอย่างไม่หยุดยั้ง ตามนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักเรียน ให้เป็นที่ยอมรับแก่ชุมชนและผู้ปกครอง ให้สมกับคำที่ว่า โรงเรียนดี มีคุณภาพ